มันยังไม่ได้ในคุณภาพที่เราต้องการนะคะ เธอล้อเลียนฉันเหรอบอง ที่อย่างนี้เราพูดชัดชนะ ชิชะ เอาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทุกคนก่อน เอาเลยค่ะทุกคน เอาอย่างนี้ไม่ได้ยินโอเคนังบองเธอหูหนวกใช่ไหมล่ะ เธอไม่ได้ยินในสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้หรอกเพราะฉันคุยกับกล้องหนึ่งอยู่ส่วนเธอจะต้องเป็นตัวแสดงที่อยู่ข้างหลังที่ฉันพูดขนาดไหนใส่อารมณ์ขนาดไหนเธอก็จะไม่เห็นเธอก็จะไม่รู้สึก เล่นละครทำไมก่อนเอาละค่ะทุกคนคะ อ่ะ น้องบอง เต้นสิลูก เต้น ค่ะ เต้นตามนะลูกเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังได้ไหม หนึ่งสองสาม อยากโดนช้อนแกงอ่ะเอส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 